Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด ครับโอ้วันนี้ส่งมอบรถครับวันนี้รัวๆนะนะลูกค้าเคสนี้บอกว่า โอ้โห สุดยอดครับ ไม่ต้องใช้เงินไม่แต่บาทเดียวนะ ใช้เป็นสิบเป็นเงินจบเลยทันทีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมคุณน้องชื่ออะไรครับ
อรณีค่ะ
พี่น้องอรณีเนาะเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเองเนาะวันนี้มาซื้อรถ Toyota Revo นะครับแม็กแต่งครบชุดเลยรู้สึกว่าคันนี้ก็เลือกให้โดยเฉพาะเลยเนาะคันนี้พิเศษเนาะประกันชั้นหนึ่งก็ได้จ่ายไหม
ค่ะ ไม่ได้จ่ายเลยค่ะ
ไม่ได้จ่ายเลยใช้เพียงแค่อะไร
แบงค์สิบ
แบงค์สิบออกได้ไหมครับ
ออกได้ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างเซลล์ที่นี่ช่วยดีไหม
ดีมากค่ะ
ดีมากใช่ไหมเตรียมการดีไหมทุกอย่าง
เตรียมการดีค่ะ
เตรียมการดีใช่ไหมแล้วก็ผ่านง่ายด้วย
ค่ะผ่านง่ายมาก
นะครับ มีแนะนำแฟนเพจเสน่ห์ตู้ไหมครับว่าเป็นไงบ้างที่นี่
เอ่อออกง่ายต้อง
ออกง่ายครับ
ออกง่ายต้องที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ใช่ไหมครับคิดว่าที่แรกจะไม่ผ่าน
ใช่คิดว่าไม่ผ่าน
คิดไม่ผ่านแต่มาแล้วผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ซื้อคนเดียวไหม
คนเดียวค่ะ
ไม่ค้ำเลย
ไม่ค้ำ
โอ้โหไม่ค้ำเลยนะ
ไม่ใช้เงินออกรถสักบาท
ไม่สักบาทเลย
ใช่
ได้คือได้
ได้คือได้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับอ่ะไม่ครับนี่ครับตามคำเรียกร้องที่บอกเลยว่าเคสนี้ครับไม่ใช้เงินไม่ออกไม่แต่บาทเดียวนะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือครับไม่ได้จ่ายไม่แต่บาทเดียวแบงค์สิบเดียวจบเลยนะครับทุกเคสอ่ารับรองว่าแก้ไขทุกปัญหาแน่นอนครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ แอท สี่ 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 ครับรับกันได้ว่าแบงค์สิบเดียวจบทุกที่ครับผมสวัสดีครับ